สวัสดีครับทุกคนครับ <coughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มื้อนี้ก็มากินข้าวปลาเลยครับ อยู่นะ พายายแสงมาตากอากาศ ตอนนี้ยายแสงก็ พักบังฮงอยู่ เอาแบบ เอาแบบหน้าเลยเบิ่งในพักใส่ใบตอง บรรยากาศเขาก็เกี่ยวเขาไปเลยเด้อครับเด้อ อันนี้ก็มีเด็กๆมาตกปลาอยู่ในสาวนี่ หาว่าไปแล้ว สามันใกล้สีแห้งแล้วครับ มันเราก็บ่ค่อยกินไปได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตการ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับ
สิแกล้งมันนี่มันเคยแกล้งกูเทื่อหนึ่งเลย บ้านนี้กูสิเอามันคืนมึงอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
นี่พอลี่มาตายก่อนเลยแม่ ดูนะครับ เมื่อกี้จับปลาด้วยมือเปล่าวิธีจับปลาด้วยมือเปล่า ลงมาได้ดู
ไปว่าแล้วเขาต้องได้ลงน้ำ
แล้วไม่ต้องลงน้ำก็ได้ นี่ครับสังเกตเด้อใช่ปะ
ใช้ละมือนะเขียนเอาตีนเตะได้ลำเกีย
เดี๋ยว ให้มันบุยก่อนเด้เด้นี่นี่นี่
ฮะ ใช่ เบิ่งฝีมือดู
แบบว่า เฮ้ยเอาหอยไปน้ำ ฮะเด้เห็นบ่เนี่ยฮะเด้
ใช่
เห็นบ่ล่ะ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับ นี่ครับพี่น้องครับมันบุยขึ้นมาแบบนี้นะ เฮ้ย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 
ไม่เห็นแบบแบบอ่ะ โอ้ย
เจ๊เนี่ยมันไปเสียเบิดว่าปลาน่ะ
เห็นเด็กน้อยมาตึกเบ็ดอยู่เมื่อกี้
เออ
เฮ้ย เราพบกระเป๋าตังค์ ว่ากูบ่แม่นกระเป๋าเงินจ้ะบ่นี่
เนี่ย คือ เฮ้ยเฮ้ย
ปลาข้อน้อย บ่แม่นมาเตะปลาอันนี้ตัวข่อยย่างอ้อมสาดอก ก็อ้อมสาอะไรเลยนี่นะ
ยังบ่ได้อยู่บ่
อืม
สงสัยจะได้สองตัวนั่นแหละ แต่แต่เอามาให้
แต่ละถือมาพี่บัดนี้ก็บ่ย่างกลับไปแล้ว
ได้ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็
ย่าใหญ่
ปลาเข็ง เบิ่งเบิ่ง
มันตัวย้อยใหญ่มากเลยนะคะ
เอาไปซ้ำ <laughs> เอา
แสดงว่าขีดตัวได้ไง
สองตัวไปเบิด
ขีดตัวขีดตัว แสดงว่าบ่ได้จักตัว
เฮ้ยได้หอยก็เอาวะ อืม
ย่านขอยพลาดแล้วหนึ่งเยอะ
สรุปแล้วผมว่า ซื้อกินนะจะได้กินง่ายกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่ เฮ็ดแบบเทียนรังอะนะ
อย่าปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับแต่ยังไม่ได้
นี่เห็นบ่เลยนี่นี่นี่
อืม
ปลาคอใหญ่ขนาด
ตะลิโตนมันปล่อยมันซะ
ต้องถ่ายใกล้ๆเด้อมันยังไง
ปล่อยมันซะ
โอ้ยได้หลายตัวแล้ว หาปล่อยมันซื่อๆ กินได้เลยว่าบ่ให้มีขี้ตมอ่ะ
กระโดด โอ้
<laughs> ขี้ตมยังหลายกว่าเก่า มาแม่จี้นั่น ผมเอาไปกินหรอกครับพี่น้อง
อ่ะเซตลงแน่ขี้ต้มแน่หนาวในตามน่ะสิกินเขาวน้ำมูก็ได้
เป็นไง เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เมื่อย
บ่บันได
เมื่อยหรือบ่เมื่อย
บ่ลงสามาเหอะ
บ่ปานใดหอมแง่ๆ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มื้อนี้กะ มากินข้าวให้ข้าวหน้าเด้อครับเด้อ
ประสบการณ์
อืม พามาต่างอากาศเขาเอิ้นกินข้าวนอกบ้านตัว
อัน แม่นบ่
นี่เราก็จะพามาดูไอ้นี่นะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนแล้วก็ เราก็จะมาย่าง
ตีนไก่
เท้าไก่ หรือว่าตีนไก่
บรรยากาศทั้งเกี่ยวหน้าเรียบร้อยแล้ว
อันไม่เห็นปะ ไปไปซื้อแน่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพิ่นเขียนว่าตีนซี่ว่าซั่น
เท้า
เท้าซี่บ่ ขาซี่เออขาซี่เพิ่นน่ะ
ก็เลยถามเขาว่า คาซี่นี่มันตีนไก่อย่าบอกจะบอกแบบนี้ แม่นบ่ เขาตอบว่า ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ สายเหยียด
จะแหล่สายเหยียดไปเชก็เหยียดอย่างเดียว
นี่
ขาที่เฮ้ยเขาตำมาหุงถ่าเลยเป็นไง
มาดูเมนูเด็ด
หุ่นเพื่อทานเจ้าสิติดแม่ทานเจ้าน่ะ
นี่ signature ของเราอยู่ตรงนี้ แทม
นี่นะครับ กะว่าจะไม่ได้กินก็เลยเตรียมมาด้วย
ถ้าบ่เตรียมมาต้องใส่สีอดได้หอยสามหน่วยว่าซั่น
ข้าวไก่ของเราก็ ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ใกล้จะไหมไม่ใช่ใกล้จะสุก <laughs> เออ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  เอาไม่ไหม ปาด
จะบอกให้นะ
ไม่เสียงอันนี้นะ ปลาของเรา อ้าว มาตะเรียลุกนะแม่ มา อืม อืม
กินไก่ไม่แซ่บเลย